ท่านพี่น้องเรานะครับพวก ค้าพระเซียนพระแล้วก็คนที่สะสมงานของผมหนุมาน ผมขอบอกเลยนะครับว่าที่มันเอามาลงขายแดกอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีเจ้าเดียวที่มันแอบอ้างท่านทูตฟิลิปปินส์แล้วไปหลอกไอ้อ๋อยและไอ้อ๋อยก็พาซื่อโง่ ให้แก่มัน ไอ้อ๋อยบอกว่ามันให้มาสามเจ้า ผมบอกมันแล้วว่ามึงอยากให้ใครมึงรอกูทุกอย่างที่ผู้อุปถัมภ์เนี่ยเขาจะได้พร้อมกันไอ้อ๋อยไม่เชื่อผมแล้วมันเอาพระเนี่ยไปให้คนอื่น สุดท้ายมันก็มาขายแดก ดังนั้นขอบอกพี่น้องนะครับอย่าไปซื้อมัน ไอ้หานี่เลว นะครับไม่รู้จัก บุญคุณของไอ้อ๋อยที่ไอ้อ๋อยให้มันก่อนแทนที่ไอ้อ๋อยให้มันก่อนมันควรจะไปเก็บเสือกขายแดก ผมบอกไอ้อ๋อยแล้วว่ามึงจำไว้เลยคนที่อยากได้หนุมานของมึงเนี่ย พวกอุปถัมภ์มันจะแอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมันจะขอมึงแล้วมึงอย่างโง่ให้มันไอ้อ๋อยเสือกไม่เชื่อผมมันให้แล้วสุดท้ายเป็นไงไปตกอยู่ไอ้เซียนพระไอ้เซียนพระก็ ขายแดก ทั้งที่คนอื่นเขายังไม่ได้รับเลย มันต้องรอผม จะแจกพร้อมกันสำหรับผู้อุปถัมภ์ มันเสือก เอาไปให้คนอื่นก่อนเพราะมันเชื่อว่าเป็นทูตเพราะมันเชื่อว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่สุดท้ายไอ้ฮาเซียนพระไปแอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอมันมันโง่ มันก็ยอมรับว่ามันโง่ตอนนี้ นะครับดังนั้นพี่น้อง เดี๋ยวไอ้อ๋อยมันจะออก คลิป เพื่อชี้แจง นะทุกท่านคิดว่าไอ้อ๋อยเป็นคนทำการขายเอง ทุกท่านคิดว่าเป็นของไอ้อ๋อยขายเอง หรือทุกท่านอาจจะคิดว่าเป็นของผมขายเอง อาจจะเป็นได้ ดังนั้นผมบอกเลยผมแม่งโคตรสุดยอดเรื่องแบบนี้ความยุติธรรมผมผมไม่เคยหาแดกกับของแบบนี้ นะผมทำทุกอย่างทุ่มเทให้กับมัน หนุมานผมก็ซื้อเอง ไม่มี ผมก็จะไม่ได้รับแม้แต่องค์เดียว ท่านพี่น้องผมจะได้รับพร้อมกับพวกท่าน ทุกคนและท่านประธานก็จะได้รับพร้อมกับพวกท่าน ทุกคน นะผู้อุปถัมภ์ ไอ้อ๋อยมันมูลนิธิไอ้อ๋อยมันทุกท่านจะได้รับพร้อมกัน ยกเว้นไอ้สามคนที่ไอ้อ๋อยให้ไปก่อนนี่คือความผิดพลาดของไอ้อ๋อย นะครับเดี๋ยวรอฟังคลิปมัน
สวัสดีทุกท่านครับก่อนอื่นผมก็ต้องกราบขออภัยและกราบขอโทษท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นอย่างมากนะครับ ที่ในช่วง สองสาม วันมานี้ได้มีคน นำเหรียญกริ่งหนุมานอารยสถาปัตย์ชุดกรรมการอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำก็ดีหรือเนื้อชุบสามกษัตริย์ก็ดี ไปถ่ายรูปลงเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ต่างๆทาง เฟซบุ๊ก เป็นต้น และที่มากไปกว่านั้นก็มีคนมาบอกกับผมว่า นอกจากจะลงโชว์แล้วยังมีลักษณะลงกึ่งโชว์กึ่งขายด้วยซ้ำไป ผมในฐานะที่มอบเหรียญให้ไป ก็รู้สึกเสียใจ และรู้สึกผิดเป็นอย่างยิ่ง จึงต้องมาออกคลิปกราบขอโทษอย่างเป็นทางการในวันนี้ กรณีปัญหาที่เกิดขึ้นก็สืบเนื่องมาจากว่า เหรียญหนุมานอารยสถาปัตย์ชุดกรรมการอุปถัมภ์ ซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อพิเศษต่างๆนั้นทั้งทองคำ นาคแท้ทองนาคเงิน ชุบสามกษัตริย์และเขียวพาทิน่าองค์ทองคำเป็นต้น ก็เกิดขึ้นจากที่ว่าการเริ่มทำงาน ก่อตั้งมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล แล้วก็ท่านอาจารย์เฉลิมชัยมาช่วยออกแบบสร้างสรรค์เหรียญกริ่งหนุมานอารยสถาปัตย์ เมื่อช่วง หลายเดือนที่ผ่านมานั้นมีความจำเป็นต้องใช้เงินทุนในการขับเคลื่อนดำเนินการเริ่มต้น อย่างน้อยก็ หลายสิบล้านบาท ทั้งค่าจ้างผลิตเหรียญและซื้อวัตถุดิบโดยเฉพาะทองคำเป็นต้น เราก็เลยบอกบุญผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีกำลังในช่วงเวลานั้น เรียกว่าผู้อุปถัมภ์เริ่มต้นของการก่อตั้งมูลนิธิก็ว่าได้ ในการมาร่วมบริจาคเงินลงขันเพื่อจะนำเงินมาใช้เพื่อการที่ว่านี้นะครับโดยมูลนิธิ ก็จะมีเหรียญชุดกรรมการอุปถัมภ์มอบตอบแทนให้ แต่เรื่องของเรื่องก็มาเกิดช่วงนี้แหละครับนะฮะก็มี บางท่านมาบอกกับผมว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างเช่นกรณีท่านผู้ที่ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย ว่าหลังจากที่เราได้ส่งมอบเหรียญเนื้อมหาชนไปแล้วที่เมืองทองธานีในงาน Thailand Festival Design Expo ก็เห็นสวยงามล้ำค่าอลังการตระการตา ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากจะได้เหรียญเนี่ยไปชื่นชมบ้างประมาณนั้นแล้วก็ประกอบกับใกล้ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็อยากจะนำเหรียญนี้ชุดพิเศษสุดเนี่ยไปมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ญาติผู้หลักผู้ใหญ่ของท่าน เขาก็มาบอกผมแบบนี้คนที่เมืองไทยลูกน้องท่านท่านทูตเนี่ยครับ ผมก็ เกรงใจพูดตรงนะครับประกอบกับเชื่อใจก็เลยยอมมอบเหรียญให้ไป นะฮะหลายรายการตามจำนวนที่บริจาคมาก่อนหน้านี้ นะครับ ด้วยก็อย่างที่บอกนะครับก็นึกไม่ถึงว่าจะเกิดกรณีปัญหา อย่างที่ได้ทราบกันเนี่ยตามมา ผมก็เลยต้องขอกราบขอโทษและกราบขออภัย ท่านอาจารย์เฉลิมชัยและทุกท่านที่อาจจะ หงุดหงิดหรือว่า ไม่พอใจนะครับก็ต้องขอกราบขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง และเพื่อป้องกันปัญหาความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปไม่ว่าจะในกรณีใดๆจะเป็นการรับมอบเหรียญชุดกรรมการอุปถัมภ์ นะฮะหรือการเปิดจองนับจากนี้ไป ผมก็อยากจะเรียนทุกท่านให้ทราบว่าขอให้รอฟังการแถลงหรือ คำสั่งอย่างเป็นทางการนะฮะจากท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เพียงคนเดียวนะครับเพื่อป้องกันปัญหาหรือว่าความวุ่นวายสับสนใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับก็เลยขอกราบเรียนกราบชี้แจงมาณโอกาสนี้ให้ทราบโดยทั่วกันครับขอบคุณมากครับ